เตรียมพบกับคู่หูสุดคูลคุณแม่นักคิดศิษย์ไอน์สไตน์ลสลินปอเจส และคุณลูกแสนสนคนอยากรู้อาเธอร์อลันตาปอเจส
เอ๊ะทำไมบ้านเราหลอดไฟไม่เหมือนคนอื่นเลยอะ
อาเธอร์ทำอะไรอยู่ลูกทำไมหนูไปเล่นเปิดปิดไฟล่ะ
ก็อาเธอร์สงสัยว่าทำไมหลอดไฟบ้านเรามันไม่เหมือนคนอื่นและหลอดไฟไหนมันมีประหยัดกว่า
อ่ะ โอเคมีรู้แล้วว่าเธอต้องการอะไรแต่ก่อนอื่นอาเธอร์หยุดก่อนได้ไหม
หยุดทำแล้วมิ
ไม่ใช่หยุดเล่นเปิดปิดไฟก่อนเดี๋ยวไฟดูดลูก
โอเค แล้วเราจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับหลอดไฟยังไงดีอะมิ
อยู่กับมีไม่มีอะไรยากเลยอาเธอร์
อ๋ออาเธอร์ดูแล้วมิจะปีนขึ้นไปแล้วก็ถอดหลอดไฟมาให้อาเธอร์ผ่าเล่นใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวอาเธอร์ไปเอาบันไดกันนะ
เฮ้ย เดี๋ ยวหยุดก่อนหยุดก่อนอันตรายไปอาเธอร์เดี๋ยวนี้ยุค 4.0 แล้วเราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นี่เลย
โห
เดี๋ยวเราหาข้อมูลกันจากมือถือได้เลยนะ
โหมิ เทคโนโลยีสมัยนะมันดีเนาะเวลาเราจะเรียนอะไรหรือก็ตามอ่ะ มันก็ง่ายไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ใช่อาเธอร์รู้ป่ะตอนเด็กมีนะไม่มีอย่างนี้เลยนะยุคอาเธอร์อะสะดวกสบายมากเลยดูสิจะหาข้อมูลนะง่ายมากเลยนะ
แล้วเรื่องหลอดไฟล่ะมิ
โอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับลักษณะของหลอดไฟภายในบ้านกันก่อนนะเธอนะ
โอเค
ปกติแล้วหลอดไฟอ่ะมีอยู่หลากหลายชนิดเลยนะขึ้นอยู่กับเกณฑ์ในการแบ่งแต่ถ้าพูดถึงหลอดไฟที่อยู่ในที่อาศัยจะแบ่งได้ออกเป็น7ชนิดชนิดที่1ได้แก่หลอดไส้โดยหลอดชนิดนี้มีราคาถูกประหยัดหรี่แสงได้ง่าย
และชนิดที่สองล่ะมิ
ชนิดที่2ก็คือหลอดฮาโลเจนหลอดชนิดนี้ใช้เพื่อเน้นแสงสีและเน้นบรรยากาศเฉพาะจุด
แล้วชนิดที่สามล่ะมิ
ชนิดที่3ก็คือหลอดคอมแพคฟลูออเรสเซนต์ซึ่งหลอดชนิดนี้จะนิยมใช้เป็นโคมส่องลงแทนหลอดไส้เพราะมีประสิทธิภาพสูงกว่า
แล้วชนิดที่สี่คืออะไรอะมิ
ชนิดที่4ก็คือหลอดอ้วนหรือ T12 หลอดชนิดนี้สามารถใช้งานได้ทั่วไปและนิยมใช้ในพื้นที่สำนักงาน
ชนิดที่ห้าล่ะมิ
ชนิดที่5ก็คือหลอดผอมหรือ T8 หลอดชนิดนี้ใช้งานทั่วไปมีประสิทธิภาพสูงกว่าหลอดอ้วนเล็กน้อย
ชนิดที่หกก็คือ
คือหลอดผอมใหม่หรือ T5 นั่นเองหลอดชนิดนี้ใช้งานทั่วไปและพื้นที่สำนักงานจัดเป็นหลอดไฟในกลุ่มฟลูออเรสเซนต์ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก
และชนิดที่เจ็ดชนิดสุดท้ายคืออะไรอะมิ
ก็คือหลอดไฟ LED นั่นเองหลอดไฟ LED คือ สารกึ่งตัวนำไฟฟ้าที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน แล้วปล่อยแสงสว่างออกมาได้ทันที และหลอดไฟ LED ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม เพราะด้วยกำลังไฟที่สามารถส่องสว่างได้ไม่ต่างกับหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ทั่วไป แต่ช่วยประหยัดไฟมากกว่าด้วยนะ
มิ และบ้านเรา เหมาะกับ หลอดไฟไหนดีอะแต่ว่าประหยัดพลังงานด้วยนะ
ก็ก่อนอื่นใช่ไหมเราก็ต้องมาดูพื้นที่การใช้งานของเราก่อนใช่ไหมแล้วเราก็จะเลือกหลอดไฟที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงแล้วก็ประหยัดพลังงานถ้ามามิจะเลือกนะมามิจะเลือกใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์แล้วก็หลอดไฟ LED เพราะว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์สามารถประหยัดพลังงานมากกว่าหลอดไส้ 4-5 เท่าและมีอายุการใช้งานนานกว่าหลอดไส้ 8 เท่าและสำหรับหลอดไฟ LED ทั้งประหยัดพลังงานและให้แสงสว่างมากกว่าหลอดไส้ทั่วไปแต่ใช้ไฟฟ้าน้อยลงกว่า 80-90% อีกทั้งยังมีอายุการใช้งานที่ยาวนานสูงสุด 100,000 ชั่วโมงต่างจากหลอดไส้ทั่วไปที่มีอายุประมาณ 1,000 ชั่วโมงเท่านั้น การใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอด LED จะเกิดความร้อนน้อยกว่าหลอดไส้จึงช่วยลดการใช้แอร์ในห้องและยังลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการเปลี่ยนหลอดเนื่องจากมีอายุการใช้งานนานกว่าหลอดทั่วไปและยังลดการใช้พลังงานแสงสว่างในส่วนที่ไม่จำเป็นได้อีกด้วย
โอ้โห มีรู้เรื่องหลอดไฟเยอะมากเลยอะ
แน่นอนนะเธอมีอ่ะนั่งอ่านเก็บทุกเม็ดแล้วมาเล่าให้เธอฟังเนี่ยแหละเนี่ยดูเนี่ยเป็นไง
โอ้โห
เก่งใช่ไหม
โอ้
<laughs> มีเก่งใช่ไหม
ย
<laughs> สุดยอดเลยใช่ไหม
อาเธอร์ก็นึกว่ามีเก่งจริงอะ
ก็เก่งอยู่นะ
คอยติดตามพวกเรา NSM Family ครับ ทางช่อง NSM Thailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ